ว้ายใกล้ผัวสิเลิกงานแล้วตอนนี้อุ้ยมันนี้เงินเดือนมันออกแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าก่อน สำนีก็งามแล้วตอนนี้ ว้ายผัวกลับมาแล้วผัวกลับมาแล้วเบนขอเพลงที่มีเงินเดือนออกมาดู
จัดไปพี่
เร็วๆ สวัสดีค่ะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 
เงินเดือนออกแล้วออกมา
เบิร์ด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  เบิร์ดเงินกูเบิร์ด อ๋อ โอเค
ยังมาบอดเงามาให้บอดนี่
โอ้หาพันกู
ดีมากเดี๋ยวยังมาเบิด
โอเค ฮะ โอ้ยสองพันกู โอเคนะ
เบิดยังมาเบิดเอาออกมาอีกพันหนึ่งเดี๋ยว เอามาให้เบิด ขอบคุณค่ะ
โอเค
เชิญค่ะ
โอ้ย
ขอบพระคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ